ท่านผู้ชมครับในวันพรุ่งนี้ร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงในฐานะผู้อำนวยการศูนย์รักษาความสงบนัดสื่อมวลชนนัดผู้สื่อข่าวไปพร้อมกันเวลา 8 โมงเช้านะครับเพื่อที่จะไปสังเกตการการขอคืนพื้นที่นะครับหรือใครจะเรียกว่าการยึดพื้นที่คืนหรือการที่ทำให้กรุงเทพมาสงบสุขอีกครั้งหนึ่งก็ตามนะครับในวันพรุ่งนี้มีอยู่ 5 แห่ง หน้าทำเนียบรัฐบาลกระทรวงมหาดไทยกระทรวงพลังงานศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะแล้วก็บริเวณสะพานผ่านฟ้าก็คือ 5 จุดนี้นะครับจะเข้ากี่จุดหรือ จะเข้าบางจุดนั้นก็จะต้องติดตามกันในวันพรุ่งนี้ปรากฏการณ์ที่ว่านี้เคยมีการนัดสื่อมวลชนมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็มีการคล้ายๆกับว่าเป็นการหยั่งเชิงกันแล้วก็ควบคู่กับการเจรจา มีประเด็นที่ต้องจับตากันก็คือว่าจะเกิดอะไรขึ้นครับถ้าเกิดมีการขึงขังว่าจะต้องเอาพื้นที่คืนกปปส.นั้นก็ชัดเจนแล้วนะครับก็ยืนยันว่าจะไม่คืนแล้วก็จะพยายามชุมนุมกันในพื้นที่ที่ว่านี้ด้วยก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับสถานการณ์ความขัดแย้งทางการเมืองที่เกิดขึ้นแล้วก็บานปลายกลายเป็นการชุมนุมมีการกระทบกระทั่งกันมีการบาดเจ็บเสียชีวิตจะจบลงอย่างไรจะจบลงแบบไหนโดยเฉพาะในวันพรุ่งนี้นะครับวันนี้ผมอยู่กับพลโทภราดรพัฒนถาบุตรครับเป็นทั้งเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติแล้วก็เป็นเลขาธิการของสรส.นี่ด้วยครับสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับคุณก่อเกตครับ
พรุ่งนี้เห็นบอกว่าจะมีการถ่ายทอดสดด้วยจากสถานีโทรทัศน์ที่รัฐดูแลอยู่ก็คือช่อง 9 ช่อง 11 ด้วยเนี่ยนะครับในฐานะที่เป็นเลขาสรส.เนี่ยลองบอกกับผู้ชมหน่อยนะครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างในวันพรุ่งนี้
มีพื้นที่เป้าหมายนะครับที่จะต้องเข้าไปดำเนินการนะครับดำเนินการในที่นี้ก็คือการบังคับใช้กฎหมายเพื่อดำเนินการต่อผู้ปฏิบัติผิดกฎหมายนะครับคือผู้ที่มีหมายจับกับประเด็นหนึ่งก็คือเปิดพื้นที่เพื่อให้สถานที่ราชการเนี่ยสามารถบริการพี่น้องประชาชนได้
ครับ ครับ
นะครับเป็นสิ่งสำคัญนะครับและสิ่งสำคัญที่สุดก็คือนำความสงบสุขมาสู่บ้านเมืองครับผมครับ
ทีนี้ในวันพรุ่งนี้เนี่ยนะครับแน่นอนก็ต้องมีการเตรียมกำลังตำรวจใช่ไหมครับใช้กำลังหลักคือฝ่ายตำรวจเพื่อที่จะใช้เพื่อที่เอาพื้นที่คืนมาจากจุดที่ว่านี้ควบคู่กันก่อนหน้านี้ก็มีการพูดคุยการเจรจากันตามขั้นตอนนี้ต้องเริ่มจากการเจรจาใช่ไหมครับ
ครับ ครับ ถูกต้องครับเราจะแบ่งใน5เป้าหมายนะครับก็จะมีผู้บัญชาการเหตุการณ์แต่ละเป้าหมายนะครับ
ครับ ครับ
แล้วผู้บัญชาการเหตุการณ์นั้นเนี่ยก็จะมีทีมชุดเจรจาเข้าไปทำความเข้าใจ
ครับ
ต่อพี่น้อง มวลชนที่ชุมนุมในแต่ละที่นะครับสร้างความเข้าใจซึ่งกันและกันว่าเหตุผลความจำเป็นอย่างไรที่เราต้องมาดำเนินการครับจากนั้นก็จะต้องดูปฏิกิริยาตอบกลับว่าจะเป็นอย่างไรเพื่อนำไปสู่การปฏิบัติต่อไปครับ
ครับ ครับ สรส.ประเมินอย่างไรครับในเรื่องของการเจรจานี้ว่าจะได้รับการตอบกลับอย่างไร
ก็ยังเชื่อมั่นนะครับว่าน่าจะมีการทำความเข้าใจกันได้นะครับเพราะว่าปัจจุบันนี้จำนวนผู้ชุมนุมก็ลดน้อยถอยลงนั่นก็แสดงว่าพี่น้องเนี่ยเริ่มเข้าใจต่อเหตุการณ์
ครับ ครับ
และเหตุผลความจำเป็นที่ส่งผลกระทบต่อความเดือดร้อนนะครับตรงนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดที่ ฝ่ายรัฐจำเป็นจะต้องเข้ามาสู่การดำเนินการเพราะว่าสถานการณ์เริ่มสู่การเป็นการเผชิญหน้าของพี่น้องประชาชนด้วยกันแล้วนะครับคือผู้ชุมนุมแต่ขณะเดียวกันก็มีผู้ที่เดือดร้อนจากการชุมนุม
ครับ
นะครับก็เริ่มจะเดือดร้อนไม่ว่าจะเรื่องของการทำหากิน
ครับ
เรื่องของการปฏิบัติงานเรื่องของการที่จะเดินทางการจราจรต่างๆเป็นภาวะที่เริ่มจะอดทนกันไม่ไหว
ครับ ครับ
ตรงนี้ครับเราถือว่าสถานการณ์เนี่ยมันเริ่มจะมีแนวโน้มทำให้เกิดการเผชิญหน้าต่อพี่น้องประชาชนด้วยกันเราจำเป็นต้องเข้ามาคลี่คลายตรงนี้ครับก็จะเป็นจุดเหตุผลที่เราน่าจะทำความเข้าใจกับผู้ชุมนุมได้ว่า
ครับ
เรามาขอเปิดพื้นที่นะ
อือฮึ
ท่านก็จะต้องหาวิธีการชุมนุมที่มันเหมาะสมเพราะรูปแบบการชุมนุมของท่านเนี่ยปัจจุบันนี้มันไม่ใช่เชิงจะมาเรียกร้องประชาธิปไตย แล้วนะครับมันเป็นรูปแบบเหมือนมาตั้งบังเกอร์มาตั้งเป็นที่ซ่องสุม
อืม อือฮึ
ผู้ผิดกฎหมายปฏิบัติผิดกฎหมายต่างๆเนี่ยเราก็คงจะต้องมาทำความเข้าใจกันครับ
ครับ อือฮึ อย่างที่ท่านว่านั่นอาจจะตีความได้ว่าสรสใช้ปัจจัยการตัดสินใจว่าจะเข้าขอคืนพื้นที่เนี่ยนะครับก็คือจำนวนของผู้ชุมนุมใช่ไหมครับผู้ชุมนุมน้อยก็คิดว่าคงจะปัญหาน้อยก็เลยคิดว่าจะขอคืนในช่วงผู้ที่ผู้ชุมนุมน้อยแล้วถ้าเกิดพรุ่งนี้มีผู้ชุมนุมมากมาย
ครับ ก็
มากกว่าอย่างที่จะประเมินนะครับ
ผู้ชุมนุมนะครับเป็นปัจจัยหนึ่งเท่านั้นนะครับแต่จริงๆแล้วนี่คือสาระสำคัญที่จะพูดคุยกัน
หลักปฏิบัติจะเป็นอย่างไรครับ ครับ ครับ
บางพื้นที่เนี่ยผู้ชุมนุมอาจจะมาก
อือฮึ
แต่ถ้าสามารถทำความเข้าใจกันได้ก็ไม่ใช่ปัญหา
ครับ
นะครับบางที่เนี่ยน้อยแต่แรงก็เป็นปัญหาได้ยกตัวอย่างเช่น
ฮะ อ๋อ ครับ
ในกระทรวงมหาดไทยเนี่ยก็มีพี่น้องที่ชุมนุมอยู่ไม่เกิน100
ครับ
คนประมาณ100 คน
อือฮึ
แต่แน่นอนครับการจะทำความเข้าใจเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องง่ายหนึ่งท่านเข้าไปอยู่ข้างในแล้ว
ครับ
สองสภาพแวดล้อมต่างๆนะครับ
ครับ
รั้วรอบขอบชิดต่างๆเนี่ยมันก็ทำให้ยากต่อการปฏิบัติการตรงนี้ครับมันมีปัจจัยหลายๆอย่างที่เข้ามาจะต้องพิจารณาครับ
ครับ อือฮึ ครับถ้าประเมินสถานการณ์ดีที่สุดก็คือว่าเจรจากันพูดคุยกันแล้วก็เข้าใจเข้าอกเข้าใจกันดี
ครับ
บรรลุวัตถุประสงค์ทั้งสองฝ่ายก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ครับ ครับ
แย่ที่สุดที่สรสประเมินนี่คืออะไรครับ
ก็คือทำความเข้าใจกันไม่ได้
ทำความเข้าใจไม่ได้หลังจากนั้นจะ
ตรงเนี้ย เรายังเป็นนโยบายของการประนีประนอมของการเจรจาของสันติวิธี
ครับ
เราก็คงจะต้องกลับมาตั้งหลักว่าเราจะเพียรพยายามพูดคุยกันต่อไปอย่างไร
อือฮึ
หรือขณะเดียวกันในระหว่างการพูดคุยนั้นเนี่ย
ครับ
จะต้องมีการแสดง มาตรการอะไรที่เป็นตัวบ่งชี้จะไปสู่การบังคับให้มันมีการ ยอมรับซึ่งกันและกันได้ครับผมครับ
ครับทีนี้ตัวแทนในการพูดคุยก็คือผู้บัญชาการเหตุการณ์ใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมครับ
ที่ทำเนียบรัฐบาลนั้นพลตำรวจโทคำรณวิทย์ซึ่งท่านก็รู้ว่าทางกับฝ่ายผู้ชุมนุมนั้นเป็นยังไง
ก็ยังเชื่อมั่นว่าท่านคำรณวิทย์เนี่ยก็คงจะอาจจะมอบท่านรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
ครับ อ๋อ
นะครับเข้ามาเป็นผู้เจรจาพูดคุยนะครับ
ครับ
ส่วนในพื้นที่อื่นๆเนี่ยก็จะถูกมอบไปเป็นกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคต่างๆนะครับซึ่งผมขออนุญาตไม่บอกว่าเป็นภาคไหนรับผิดชอบตรงไหนอย่างไรแต่เป็นลักษณะนี้ครับมีการแบ่งความรับผิดชอบกันเพื่อไปปฏิบัติต่อเป้าหมายครับผมครับแต่น้ำหนักก็ยังคือว่าเราเน้นการเจรจาพูดคุยการประนีประนอมครับผมครับ
อือฮึ ครับ ครับ ครับประเด็นในการเจรจาพอจะเปิดเผยได้ไหมครับ ผมเชื่อว่าประชาชนจำนวนมากที่พอบอกว่าจะมีการเจรจาเนี่ยเขาก็สงสัยว่าจะเจรจากันอย่างไรจะเจรจากันด้วยอย่างไร
ครับ
จึงจะทำให้เกิด บรรลุผลของการเจรจานั้นในเมื่อทั้งสองฝ่ายเนี่ยชัดเจนเหลือเกินว่าก็ ไม่มีทีท่าว่าจะเจรจาหรือพูดคุยกันได้ครับ
ครับก็การเป็นคนไทยด้วยกันโดยพื้นฐานเนี่ยมันยังอย่างน้อยมันน่าจะต้องพูดคุยกันได้นะครับ
ครับ
และสิ่งที่สำคัญที่สุดเราชี้ให้เห็นถึงความเดือดร้อน ของพี่น้องประชาชน
ครับ
ที่เขาเคารพสิทธิ์ ของเขาและเคารพสิทธิ์ของผู้อื่น
ครับ
นะครับซึ่งท่านก็จำเป็นจะต้องเคารพสิทธิ์ของเขาเช่นเดียวกันนะครับไม่ใช่ว่าอ้างแต่สิทธิ์ของตนเองที่จะให้คนอื่นไปเคารพแต่ขณะเดียวกันมันต้องมีความเคารพซึ่งกันและกันนะครับ
ครับ ครับ
และห้วงเวลาการดำเนินการของท่านเนี่ยมันก็น่าจะมีความพอเหมาะพอควรแล้ว
ครับ
นะครับแล้วก็เหตุผลความจำเป็นต่างๆเนี่ยมันก็มีการแปรเปลี่ยนไปอยู่เรื่อยจนไม่รู้ว่าข้อเท็จจริงที่พึงประสงค์จริงๆแล้วเนี่ยมันคืออะไรอย่างไรแต่สิ่งที่แน่ๆชัดที่ปรากฏก็คือความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน
ครับ
โดยรวมฉะนั้นตรงเนี้ย ถ้าเราสะท้อนว่าเป็นคนไทยด้วยกันจะแสวงหาทางออกจากความเดือดร้อนโดยกระบวนการสันติวิธีแล้วคลี่คลายปัญหาได้มันก็ต้องพูดคุยกันครับ
ครับก่อนหน้านี้คงจะมีการพูดคุยแล้วก็เจรจากันมาบ้างแล้วนี่คงไม่ใช่ครั้งแรกประเด็นที่ท่านว่านั้นเนี่ยก็คงจะพูดคุยกันแล้วใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับ ครับ
ถ้าอย่างนั้นแล้วมันก็จะตีความก็ที่ผ่านมาก็คุยกันในประเด็นนี้บอกว่าอย่าทำความเดือดร้อน
ครับ ครับ
เปิดทางบ้างอะไรบ้างนะครับมันก็ไม่สำเร็จ
ครับ ครับ
แล้วถ้าอย่างนั้นแล้วเนี่ยการเจรจาพูดคุยกันในวันพรุ่งนี้ในประเด็นที่เคยพูดคุยกันเดิมๆเนี่ยมันจะมีความแตกต่างอะไรกันกับสิ่งที่เคยพูดคุยและเจรจากันก่อนหน้านี้แหละครับ
ครับ จากการพูดคุยที่ผ่านมาในบางเป้าหมายเนี่ยถือว่าสำเร็จนะครับ
ครับ
1ผู้ชุมนุมมีจำนวนลดน้อยถอยลง 2ผู้ที่ควบคุมอยู่พื้นที่เนี่ยเริ่มมีความเข้าใจและยินยอม นะครับให้พี่น้องหรือฝ่ายข้าราชการเข้าปฏิบัติงานได้ยกตัวอย่างเช่นที่ศูนย์ราชการ
ครับ ของที่ศูนย์ราชการครับ
นะครับก็มีการเปิดพื้นที่
ครับ ครับ
เพียงแต่ว่าณตอนนี้เราก็ต้องบอกว่าเปิดพื้นที่ไม่เพียงพอหรอกครับต้องขอเปิดมากอีกหน่อยตรงเรื่องของการจราจร
ครับ ครับ
นะครับและส่วนราชการที่เกี่ยวข้องที่สำคัญเนี่ยก็น่าจะขยายตัวอีกหน่อยอย่างนี้ครับเช่นตัวอย่างครับ
ครับทางฝ่ายผู้ชุมนุมก็เรียกร้องเรื่องของหลักประกันของความปลอดภัยเนื่องจากว่าในช่วงระหว่างที่พวกเขาชุมนุมกันนั้นก็มีการถูกลอบยิงใช้เครื่องยิงลูกระเบิดแบบ M79 ขนาด 40 มิลลิเมตรยิงมาบ้างแล้วก็มีผู้ที่ เกิดการสูญเสียขึ้นมาเนี่ยนะครับสรส.สามารถที่จะให้หลักประกันเขาได้หรือไม่
ตรงนี้ยืนยันครับ
ไม่เฉพาะที่ศูนย์ราชการที่อื่นๆด้วยครับ
ถูกต้องครับในที่อื่นๆและไม่ว่าเฉพาะศูนย์ราชการต่างๆก็ตามเนี่ยยืนยันว่าเจ้าหน้าที่มีความพร้อมที่จะดูแลรักษาความปลอดภัยตรงนี้และสิ่งที่สำคัญที่สุดคือความต้องร่วมมือร่วมใจซึ่งกันและกัน
ครับ
นะครับแบบว่าผู้ชุมนุมมีการ์ดนั่นแหละครับการ์ดก็ต้องร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ในการสังเกตสังกาในการตรวจค้นในการแสวงหาความปลอดภัยให้พี่น้องประชาชนร่วมกันตรงนั้นสามารถดำเนินการได้แน่นอนครับ
ครับแต่ที่ผ่านมาเนี่ยมันก็มีเหตุในที่ผู้ชุมนุมถูกขว้างระเบิดบ้างที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิที่ถนนบรรทัดทองแล้วก็หลายกรณีก็มีภาพในวงจรปิดที่ชัดเจน
ครับ
แต่ก็ปรากฏว่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจซึ่งหมายถึงสรส.ด้วยนะครับก็ไม่ได้สามารถที่จะไป
ครับ
จับตัวหรือว่าเอาผู้ทำผิดมาลงโทษได้ แต่บางกรณีก็มีการจับได้นะฮะอย่างเช่นเกิดขึ้นที่จังหวัดอุดร
ครับ
ท่านคงทราบดีว่านี่คือข้อวิพากษ์วิจารณ์และข้อที่สรสถูกโจมตีจากฝ่ายผู้ชุมนุมและอาจจะเป็นประชาชนอื่นๆด้วยประเด็นนี้เนี่ยมีคำอธิบายยังไงครับ
ครับ ครับ สามารถอธิบายได้อย่างเป็นวิทยาศาสตร์นะครับเพราะว่าประเด็นที่เราเกิดภาพในข้อเท็จจริงขึ้นเนี่ยแน่นอนครับต้องแสวงหาคำตอบเพราะเป็นภาพที่ปรากฏ
ครับ ครับ
จากนั้นต้องไล่ไปสู่กระบวนการทางนิติวิทยาศาสตร์นะครับเพราะบางทีภาพที่ปรากฏกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงเนี่ย
อือฮึ ฮะ ครับ
บางทีมันสลับซับซ้อนกันมันทับซ้อนกันและมันไม่ใช่
อือฮึ
ผู้เป็นผู้ที่ปฏิบัติผิดนะครับเช่นตัวอย่างกรณีที่เกิดมีการยิงกัน
ครับ ฮะ
ต่างๆบางจุดเนี่ยบางทีมันเสมือนว่าถูกยิงมาจากตรงนี้หรือตรงนี้
ครับ
หรือตรงโน้นตรงนี้แต่ในข้อเท็จจริงแล้วเนี่ยมันต้องไปพิสูจน์ทางนิติวิทยาศาสตร์และสิ่งที่สำคัญที่สุดครับพอกระบวนการตรงนี้เราสามารถค้นหาได้แล้วเนี่ย
ฮะ ครับ ครับ
เราก็ต้องไปแสวงหาข้อมูลจริงๆนะครับว่าบุคคลนั้นคืออะไรอย่างไรเอามาเทียบเคียงมันจะเสียเวลาในเรื่องของกระบวนการนิติวิทยาศาสตร์เนี่ยไปบ้างแต่สุดท้ายเนี่ยเมื่อมีความชัดเจนแล้วเนี่ยมันก็จะเข้าไปสู่กระบวนการสืบสวนสอบสวนที่ตรงเป้าหมายและดำเนินการได้เป็นรูปธรรม
อือฮึ ครับ ครับ
ไม่ช้าหรอกครับครับ
ประเด็นนี้มีความคืบหน้าไหมฮะที่พอจะบอกให้กับใครก็ตามโดยเฉพาะผู้ชุมนุมว่ามันคืบหน้าไปแล้วโดยเฉพาะเช่นที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินั้น เคลื่องระเบิดไปแล้วก็ไปขึ้นมอเตอร์ไซค์รับจ้างจักรยานยนต์รับจ้างแล้วก็ไปที่ไหนอะไรทำนองนี้นะครับ
ครับอันนี้ยืนยันครับในข้อมูลเหล่านี้สิ่งที่เราสืบสวนสอบสวนอยู่เนี่ยปรากฏได้ชัดเจน
ครับ
นะครับแล้วก็รู้ตัวบุคคลแล้วว่าเป็นใครแต่ถามว่าตัวบุคคลนั้นไปไหนเนี่ยเราก็พอจะรู้แล้วแต่การไล่ติดตามก็คงไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะว่าเขาก็เริ่มรู้ว่า
รู้แล้ว ครับ
เมื่อภาพไปปรากฏแล้วเนี่ยตั้งแต่วันนั้นไปเนี่ยเขาก็ไปในพื้นที่ที่ค่อนข้างจะติดตามตัวยากแล้วและบางครั้งเนี่ยอาจจะออกนอกประเทศไปแล้วก็ได้ครับผมครับ
ครับ อาจจะออกนอกประเทศไปแล้วนะครับนี่คือประเด็นที่มีภาพในที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิที่อื่นๆที่มีการยิงกันเสียชีวิตวัดศรีเอี่ยม
ครับ ใช่ครับ ครับ ครับน่าจะเช่นเดียวกันครับภาพตรงนั้นเนี่ยมันจะเห็นว่าชุลมุนกันไปหมดเลยแต่สุดท้ายพอไปพิสูจน์ทราบข้อเท็จจริงเนี่ยบางทีเราคิดว่ามันน่าจะมาจากตรงนี้มุมนี้หรือเกิดตรงนี้แต่จริงๆไม่ใช่มันไปอีกคนละทิศเลยพอเข้าใช่ครับเพราะในการตัดตอนแต่ละภาพเข้ามาดูเนี่ยแต่พอเข้าไปพิสูจน์ทราบในวิถีจริงๆทางนิติวิทยาศาสตร์เนี่ย
มีความ ครับ ครับ มาฮะ มันอาจจะมาทางอื่นฮะ ครับ
มันไม่ใช่มาจากรถคันนั้นมันกลายเป็นมาอีกทิศทางหนึ่งอย่างเงี้ยครับ
ครับ
มันก็เลยต้องเสียเวลามากครับ
ประเด็นหนึ่งที่เป็นเหตุผลที่สรสบอกว่าจะขอพื้นที่คืนจากกลุ่มผู้ชุมนุมกปปสก็คือว่าเริ่มมีการเผชิญหน้าระหว่างผู้ที่เห็นแตกต่างจากกลุ่มผู้ชุมนุมกปปส
ครับ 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 ครับ
ชัดๆก็คือกลุ่มนปช
ครับ
บางกลุ่มเสื้อแดงบางคนบางกลุ่มนะครับที่ไม่เห็นแล้วออกมาเคลื่อนไหว
ครับ ครับ ครับ
เราก็ไม่นับผู้ที่อยู่ในพื้นที่นั้นเนี่ยนะครับ
ครับ
แต่กรณีที่เกิดขึ้น2ครั้งก็คือที่วัดศรีเอี่ยมก็คือเป็นกลุ่มมวลชนนะฮะแล้วก็ใช้อาวุธปืนทำให้แกนนำเสียชีวิต
ครับ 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 ครับ
อีกครั้งหนึ่งก็คือที่แยกหลักสี่
ครับ
ประเด็นนี้มีการตั้งข้อสังเกตว่าทางฝ่ายเจ้าหน้าที่เนี่ยไม่สามารถที่จะดูแลตรงนี้ได้หรือคล้ายๆกับว่ารู้เห็นเป็นใจมีข้อวิพากษ์วิจารณ์ถึงขนาดนั้นเลย
ครับ ครับ
นะจริงๆแล้วเป็นยังไงฮะ
ไอความรู้เห็นเป็นใจเนี่ยคงไม่ใช่ครับแต่จากนโยบายและมาตรการของเจ้าหน้าที่นะครับ
ครับ ครับ
ที่เราไปเน้นย้ำการคลี่คลายปัญหาด้วยความประนีประนอมตรงเนี้ย
ครับ
ทำให้หน่วยเผชิญหน้าของเจ้าหน้าที่เนี่ยมันไม่มีอาวุธ ประจำกายมันกลายมีโล่กระบองอะไรต่างๆเนี่ย
อือฮึ ครับ
เมื่อกรณีที่เกิดเหตุลักษณะมีการใช้อาวุธตรงนั้นเนี่ยก็เป็นข้อจำกัดของเจ้าที่ที่จะไปปฏิบัติการดูแลรักษาความปลอดภัยและตอบโต้
ครับ
ฉะนั้นตรงนี้ครับมันก็จะต้องเสียเวลาไปบ้าง
อือฮึ
ในเรื่องขอกำลังส่วนหลังชุดวางป้องกันเนี่ย
ครับ
ที่จะมาในพื้นที่แต่ขณะเดียวกันก็ต้องระมัดระวังความสุ่มเสี่ยงที่พี่น้องมีปัญหาซึ่งกันและกัน
อือฮึ ครับ
และสุดท้ายแล้วเนี่ยมันจะไปสู่ความรุนแรงได้ตัวนี้เจ้าหน้าที่จึงต้องระมัดระวังแต่จริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่ว่าไปเข้าข้างไหนแล้วครับ
ครับ
แต่ตรงนี้มันเป็นต้องใช้เทคนิค
อือฮึ
แล้วก็ขีดความสามารถพอสมควรเพราะว่าการที่ไม่มีอาวุธแต่ทำให้ที่ผู้ถืออาวุธแล้วเนี่ย
ครับ
มันไม่มาเผชิญหน้าหรือมาทำร้ายกันเนี่ยมันก็เป็นเรื่องยากพอสมควรแต่ว่าก็ถือว่าที่ผ่านมาเนี่ยก็ถือว่าประสบความสำเร็จพอสมควรนะครับ
ครับ ครับ แต่สิ่งที่ท่านพูดนี่คือมันเกิดขึ้นแล้วมันมีการเคลื่อนเข้ามาของมวลชนที่มีความคิดเห็นตรงกันข้ามกันทางการเมืองและมาเผชิญหน้ากันแล้ว
ครับ ครับ ใช่ครับ
ถึงจะเป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่จะเป็นตำรวจหรือทหารก็ตามที่ไม่มีอาวุธและก็ไม่สามารถที่จะยับยั้งได้จนกระทั่งเกิดการใช้อาวุธต่อกัน
ครับ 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 ครับ
ฝ่ายไหนก็ตามคนไหนก็ตามเนี่ยนะครับปฏิบัติการเชิงรุกอย่างเช่นการที่การข่าวใช่ไหมครับก็มีทางฝ่ายการข่าวมีสันติบาลมีหน่วยการข่าวเยอะแยะที่มีความชัดเจนว่าบางกลุ่มนั้นก็มีการพูดชัดเจนไม่ได้ลึกลับอะไรว่าจะมาปฏิบัติการจะมาทำอะไรท่าทีก็ขึงขังการปฏิบัติการเชิงรุกเช่นจะไประงับยับยั้งเพื่อไม่ให้มีการเคลื่อนมาเผชิญหน้ากันเนี่ยได้มีการทำบ้างไหมครับ
ครับ ครับ ได้มีการทำครับปัจจุบันเนี้ยถ้าในแง่การข่าวเรารู้ว่าจะมีมวลชนที่เห็นต่างกันสองขั้วเนี่ยครับตรงเนี้ยเราจะไประงับยับยั้งก่อนได้ตลอดเวลา
ครับ ครับ อืม
ฉะนั้นสถานการณ์สุดท้ายปัจจุบันนี้จะสังเกตเห็นได้ว่า
ครับ
จะไม่มีมวลชนเสื้ออีกสีมาเจออีกสีเนี่ยไม่มี
อ่าฮะ ครับ
สามารถป้องปรามระงับยับยั้งได้ก่อนนะครับแต่สิ่งที่ต้องพึงระวังตรงนี้มันกลายเป็นว่าความเดือดร้อนของพี่น้องที่อยู่ในพื้นที่ชุมนุมนะครับ
ครับ ครับ
กับผู้ที่ต้องใช้
อืม
ผ่านพื้นที่ชุมนุมในการจราจร
อืม
สัญจรไปมาตรงนี้มันเริ่มเป็นปัญหาลักษณะตรงนี้แล้วครับไม่ใช่ปัญหาของ
ครับ อืม
ที่ต่างขั้วความคิดกันครับ
แต่เหตุการณ์ที่หลักสี่ก่อนวันเลือกตั้ง
ครับ
ในต้นเดือนที่ผ่านมานั้นตอนนั้นไม่ได้ปฏิบัติการเชิงรุกแบบนี้หรอครับหรือว่าไม่อีกที่เชียงใหม่ก็มีหลายครั้งใช่ไหมครับเร็วๆนี้ก็มีเรื่องของการที่
ครับ ครับ ครับ
เข้าไปทำลายเวทีของฝ่ายอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
ตรงนั้นเนี่ยได้ดำเนินการยังไง
ณตอนนี้ก็มีความระมัดระวังและมีการสื่อสัญญาณไปหน่วยปฏิบัติทั่วประเทศแล้วนะครับว่าจะต้องเฝ้าระวังอย่าให้เกิดไอ้เสื้อต่างสีต่างขั้วกันเนี่ยมาเผชิญหน้ากันนะครับถ้าทราบเหตุปั๊บเนี่ยต้องปรามระงับยับยั้งก่อน
ครับ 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 ครับ
นะครับแต่ส่วนใหญ่แบบตอนนี้ที่หลักสี่เนี่ยมันกลายไปว่าสองเหตุมันซ้อนกัน
ครับ
เห็นต่างขั้วผสมกับผู้พึงประสงค์จะมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งเนี่ยครับที่เขาถูกผลกระทบแล้วก็มาเกิดเป็นปัญหาซึ่งกันและกันครับ
ครับ จริงๆทางการข่าวเจ้าหน้าที่รู้ก่อนใช่ไหมครับว่าจะมีอีกฝ่ายหนึ่งเคลื่อนมา
ใช่ครับ ใช่ครับณตรงนี้เจ้าหน้าที่ที่หลักสี่เนี่ย
อ่ะ ครับ
ถึงนำตัวที่เป็นแกนเนี่ยออกไปจากพื้นที่ได้ก่อนถ้าตอนนั้นนำออกไปช้าเนี่ยมันก็จะยิ่งเป็นปัญหายิ่งกว่านี้ครับ
ครับ ก็กลายเป็นบอกว่าเป็นฝ่ายพาหนีไป
แต่จริงๆแล้วเนี่ยเพื่อหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้าครับผมไม่ได้พาหนีไปแล้วครับเพื่อหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้า
อ่ะฮะ ผู้หลีกเลี่ยงการเผชิญหน้า
ครับพอดีที่สามารถพาออกไปก่อนที่สถานการณ์ตรงนั้นจะเกิดขึ้นประมาณสัก 10 นาทีได้ครับ
อือฮึ อ่าฮะแล้วก็ต้องมีการดำเนินคดีหรืออะไรหรือเปล่าครับเนื่องจากเป็นผู้ที่นำมาแล้วก็มีการพูดคุยพูดอะไรพูดแสดงออกชัดเจนว่าจะมา ทำอะไรบางอย่างซึ่งสอดแนม
นะตรงนี้แน่นอนครับก็อยู่ในกระบวนการสืบสวนสอบสวนเราไม่มีการละเว้นครับเสมอภาคที่จะต้องนำผู้กระทำผิดมาลงโทษร่วมกันครับ
ครับทีนี้หลังจากนี้ไปเนี่ยนะครับถ้าจะบอกว่าประเมินความเสี่ยงของการเผชิญหน้ากันระหว่างมวลชนสองฝ่ายเนี่ยสรสประเมินว่ามันยังมีความเสี่ยงมากน้อยขนาดไหน
ความเสี่ยงยังมีอยู่ครับถ้ามีการเผชิญหน้ากันฉะนั้นมาตรการมีทางเดียวว่าอย่าให้เผชิญหน้ากันครับ
ครับความเคลื่อนไหวของอีกกลุ่มหนึ่งเท่าที่มีอยู่ด้วยข้อมูลทางด้านการข่าวเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างครับ
ก็ยังมีการติดตามข้อมูลของแต่ละฝ่ายซึ่งกันและกันตลอดเวลานะครับตรงนี้ฉะนั้นเราจึงต้องเฝ้าระวังก็คือว่ามาตรการที่ดีที่สุดไม่ให้มาเผชิญหน้ากันเพราะตรงนี้มันเป็นการต่อสู้ทางความคิดซึ่งยังจูนไม่ตรงกัน
ครับ ครับ
นะครับผมครับ
ถ้าเป็นการต่อสู้ทางความคิดมันก็ยังพอทำเนานะครับแต่นี่ที่ชัดเจนที่แยกหลักสี่หรือที่หลายๆที่มันคือการใช้อาวุธเข้าปฏิบัติต่อกันและทำให้เกิดความสูญเสียประเด็นนี้เราก็คงมี
ใช่ครับ ครับ ครับ ครับ
บทเรียนจากปี 53 อันนั้นโอเคละเผชิญหน้ากับทางฝ่ายเจ้าหน้าที่ของรัฐแต่ที่นี้เป็นการเผชิญหน้าระหว่างมวลชนซึ่งเป็นประชาชนกับประชาชน
ครับ ครับ ถูกต้องครับ
โดยทางเปิดเผยว่าคือประชาชนเป็นประชาชนทางลึกจะเป็นใครก็ตามเนี่ยทีนี้
ครับ
ทางสรส มีมาตรการเชิงรุกต่อเรื่องนี้อย่างไรครับ
มาตรการตรงนี้เรามีการสื่อสารทำความเข้าใจกับพี่น้องมวลชนทั้งสองฝ่ายอยู่ตลอดเวลานะครับ
ครับ
คือก็เพื่อหลักเลยคืออย่าให้มาเผชิญหน้ากันฉะนั้นอะไรที่มีการข่าวที่รู้ว่า ตรงนี้ไปชุมนุมแล้วมีอีกกลุ่มจะมาเผชิญหน้าหรือจะมาแค่แสดง
ครับ
สัญลักษณ์อะไรก็ตามเนี่ยเราก็จะพยายามไม่หลีกเลี่ยงฉะนั้นท่านจะเห็นว่าตั้งแต่ที่ผ่านมาในระยะหลังเนี่ยนะครับจะไม่เจอเหตุการณ์ลักษณะนี้ครับผมครับ
ครับ ถึงแม้ว่าการประเมินทางด้านการข่าวก็คือว่ามีความเป็นไปได้
ใช่ครับ
ที่จะเผชิญหน้ากันความคิดเห็นยังแตกต่างกันแต่
ใช่ครับ ครับ
รูป โดยรูปธรรมคงยังไม่มีการเผชิญหน้ากัน
ถูกต้องครับเพราะถ้าเราไม่ให้มาเจอกันเนี่ยเพราะเราถือว่าถึงแม้มันจะแตกต่างทางความคิดแต่สุดท้ายเนี่ย
ครับ
มันควบคุมอารมณ์กันไม่ได้มันก็เป็นปัญหาครับ
ท่านคงทราบดีนะครับว่าที่ผ่านมาเนี่ยในเรื่องของการชุมนุมกันเสร็จแล้วก็ฝ่ายเจ้าหน้าที่บอกว่าจะขอคืนพื้นที่ขอยึดพื้นที่คืนมันจะเริ่มจากการเจรจาแล้วก็ต่างฝ่ายก็ต่างบอกว่าจะใช้สันติวิธีแต่ที่สุดแล้วเนี่ยมันไปจบลงที่
ครับ ครับ ครับ
เสียเลือดเนื้อ
ครับ
เกิดความสูญเสีย
ครับ
ในวันพรุ่งนี้สรสจะเริ่มปฏิบัติการจะเรียกว่ายึดพื้นที่คืนหรืออะไรก็ตามเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
จะทำยังไงครับที่จะไม่ให้จบลงแบบที่ผ่านมา
เนี่ยแหละครับจากบทเรียนที่ผ่านมาทำให้เราต้องเข้าใจจังหวะของการผ่อนสั้นผ่อนยาวเพราะสิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยอย่าให้เจ้าหน้าที่เนี่ยมีอาวุธประจำกายไปนะครับก็ใช้เป็นอาวุธในเชิงสากลในเรื่องของการควบคุมฝูงชนซะตรงเนี้ยมันจะบรรเทาไปได้อยู่แล้วครับผมครับ
ครับ ครับ ครับหลายที่ก็บอกไม่มีอาวุธนะฮะแต่ปรากฏว่ามีการปฏิบัติด้วยอาวุธ
ครับ ครับ ครับ
จะฝ่ายไหนก็ตามเนี่ยนะฮะทีนี้
ครับ
จะเข้มข้นยังไงครับว่ามันไม่ให้มีอาวุธ
ณตอนนี้ของเจ้าหน้าที่เนี่ยยืนยันว่าไม่มีแน่นะครับ
ครับ
แต่ถ้าจะมีเนี่ยก็คือชุดระหว่างป้องกันที่จะอยู่หลังสุดก็คือหมายว่าถ้ามันเกิดมีเหตุการณ์ใช้อาวุธขึ้นมา
ครับ
ชุดระหว่างป้องกันเนี่ยก็จะเข้าไปช่วยคลี่คลายเพื่อไปดำเนินการต่อผู้ที่ใช้เหตุรุนแรงนั้นครับแต่เจ้าที่ที่อยู่ระวังหน้าทั้งหลายเนี่ยไม่มีครับผมครับ
ครับถ้าที่สุดแล้วเนี่ยนะครับทั้งสองฝ่ายเอาละถ้ามองในแง่ดีไม่เกิดเหตุแทรกซ้อนไม่มีมือที่สามไม่มีความรุนแรงเกิดขึ้นแต่ฝ่ายผู้ชุมนุมก็ไม่ยอมที่จะถอนออกไปยังมีการชุมนุม
ครับ ครับ ครับ
มาตรการต่อไปคืออะไรครับ
ก็คงจะต้องกลับมาทบทวนและประเมินสถานการณ์อย่างใกล้ชิดอีกครั้งหนึ่งนะครับที่จะต้องแสวงหาทางออกในการพูดคุยอย่างไรต่อไป
ครับ
ให้มีช่องทางที่มันผ่อนคลายให้ได้ครับ
ถ้าบอกว่าอาจค่อยๆเพิ่มความเข้มข้นขึ้นเช่นถ้าพูดกันไม่รู้เรื่องเจรจาไม่รู้เรื่องอาจใช้กำลังผลักดัน
ครับ ครับ ครับ
ใช้โล่ใช้อะไร
ครับ
ดันไม้ตะบองจะเป็นอย่างนั้นหรือไม่ครับ
ครับ ก็คงยังไม่น่าจะไปถึงขั้นนั้นแต่ในทางเทคนิคทางยุทธวิธีเนี่ยเจ้าหน้าที่คงมีมาตรการและยุทธวิธีครับที่จะค่อยๆเกี่ยวตัวบุคคลที่อยู่ชายขอบ อะไรต่างๆแล้วค่อยๆนำมาดำเนินคดีนะค่อยๆลัดเลาะไปครับเลาะไปเลาะไปครับคิดว่าตรงนั้นเนี่ยมันจะบรรเทาได้ถ้ามันเกิดจะลามปามไปแรงเราก็บรรเทาถอยมาซะครับ
อ๋อ อ๋อครับ อ๋อจะค่อยๆดูตามสถานการณ์
ใช่ครับดูสถานการณ์ใช่ครับแต่เราถือว่าเนี่ยจริงๆแล้วผู้ชุมนุมทั้งหมดเนี่ยท่านก็ผิดละแกนนำไม่ต้องพูดถึงที่มีหมายจับนะผิดอยู่แล้วเต็มที่นะครับ
เริ่ม ครับ ครับ
ฉะนั้นเราก็จะสื่อสัญญาณว่าท่านก็ไม่น่าไปติดกับดัก ในเรื่องการผิดกฎหมายซะถอนตัวออกมาซะเพราะจริงแล้วเนี่ยเจ้าหน้าที่เนี่ยไม่ใช่เฉพาะจะจับคนที่มีหมายจับที่จริงจับได้ทุกคนที่อยู่ในพื้นที่การชุมนุมที่ผิดกฎหมายถือว่าปฏิบัติผิดกฎหมายอยู่แล้ว
หลังจากใช้พระราชกำหนด
ถือว่าเป็นเรื่องความผิดเฉพาะหน้าที่เจ้าที่จะใช้อำนาจจับได้อยู่แล้วแต่ณตรงนี้มันต้องมีการผ่อนปลนเพื่อไม่ให้สถานการณ์มันตึงจนเกินไปครับ
ครับการปฏิบัติในวันพรุ่งนี้หรือจริงๆก็ก่อนหน้านี้ก็ใช้กำลังของตำรวจเป็นส่วนใหญ่
ครับ ครับ
นะฮะทีนี้ในสรสนี่มีทหารอยู่ด้วยหน้าที่ของทหารก็ชัดเจนบอกว่าจะดูแลไม่ให้มีการใช้ความรุนแรง
ครับ ครับ
จะดูแลไม่ให้มีการทำร้ายประชาชนบทบาทของทหารเนี่ยจะเป็นยังไงครับ
ครับ
ในมาตรการที่จะเริ่มเนี่ย
ก็ยังยืนยันน้ำหนักของทหารคือการรักษาสถานที่ครับ นะครับแล้วก็สนับสนุนในแง่ของการปฏิบัติจิตวิทยาการประชาสัมพันธ์ชุดแพทย์
ครับ
ชุดถ่ายรูปนะครับแล้วก็รักษาสถานที่ส่วนการไปเผชิญกับมวลชนเนี่ย
เป็นตำรวจ
ก็ให้เป็นหน้าที่ของตำรวจใช่ครับ
ครับประเมินกันอย่างคิดเมื่อกี้ผมถามว่าประเมินในแง่ ที่ไม่ดีที่สุดเนี่ยจะเป็นยังไงท่านตอบแล้วนี่ประเมินในแง่ดีที่สุด
ครับ ครับ
พอมีความหวังสักมากน้อยขนาดไหนครับว่าจะคุยกันรู้เรื่องเนี่ยนะ
ผมก็มองว่าในพื้นที่ที่มีพี่น้องชุมนุมน้อย
ครับ
นะครับและกำลังเจ้าที่เนี่ยมีเพียงพอต่อการปฏิบัติในการควบคุมตรงนั้นเนี่ยผมเชื่อมั่นว่าจากการทำความเข้าใจและการแสดงกำลัง ที่ค่อนข้างมีเจ้าที่สูงมากกว่าพี่น้องที่ชุมนุมอยู่ตรงนั้นเนี่ยพี่น้องประชาชนก็น่าจะยอมรับในการที่จะต้องถอยตัวไปครับ
ครับ อาจจะมีคำถามนะครับว่า
ครับ
จากผู้คนทั่วไปว่าทำไมถึงเป็นช่วงนี้
ณตรงนี้เนี่ยเนื่องจากสถานการณ์เราเริ่มเห็นแล้วว่าพี่น้องประชาชนที่มาร้องเรียนเนี่ย
ครับ
มันถึงจุดที่จะควบคุม ไม่ได้ละ นะครับผมยกตัวอย่างเช่นที่ศูนย์ราชการก็ตามที่กระทรวงพลังงานก็ตามเนี่ย
ครับ
มีพี่น้องมาร้องเรียนที่สรสเนี่ยนะครับเป็นจำนวนมากทั้งลายลักษณ์อักษรและไม่เป็นลายลักษณ์อักษร
ครับ
แล้วก็เริ่มมีการ ไม่พึงพอใจ ไปปะทะ ซึ่งหน้ากันกับผู้ที่ชุมนุมอยู่ตรงนี้มันเริ่มเป็นสัญญาณที่น่าจะส่อไปทางที่จะมีปัญหาในการจะเกิดวิวาทะและวิวาทกัน
ครับ
ฉะนั้นตรงนี้มีความจำเป็นของสถานการณ์แล้วครับที่ว่าเจ้าที่จะต้องเข้าไปควบคุมครับ
ครับ ทีนี้ความรุนแรงที่เกิดขึ้นจนทำให้เกิดความสูญเสียเนี่ยครับจากข้อมูลทางการข่าวหรือจากการสืบสวนสอบสวนของสรสเนี่ยคิดว่าเป็นการปฏิบัติต่อกันนะฮะใช้อาวุธใช้ความรุนแรงต่อกันระหว่างใครหรือว่ามีคำว่ามือที่สาม
ครับ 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 อันนี้ยังยืนยันครับว่ามือที่สามเนี่ยนะครับในนัยยะตรงนี้
ฮะ
ก็คือผู้ที่ประสงค์จะก่อเหตุความรุนแรง
ครับ
ยังคงแฝงตัวอยู่กับผู้ชุมนุมตลอดนะครับเพียงแต่ว่าเขาจะอาศัยจังหวะจากโคนที่ปฏิบัติการเหล่านี้
อือฮึ
ตอนไหนแต่เขาจะแฝงตัวอยู่ตลอดเวลานะครับเพราะสิ่งตรงนี้เขาก็มีใจที่อยากจะให้มันเกิดเหตุเพื่อนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงแต่การเกิดเหตุตรงนี้
ครับ อืม ครับ
เขาแน่นอนครับต้องทำให้เกิดเหตุความรุนแรงและความรุนแรงนั้นเนี่ยต้องทำให้เขาสามารถป้ายสีเจ้าหน้าที่ของรัฐได้
อือฮึ อือฮึ
เพื่อนำไปสู่ความชอบธรรม
อือฮึ
ฉะนั้นตรงนี้เจ้าที่รัฐจะต้องระมัดระวังมากครับ
ในขณะที่อีกด้านหนึ่งกลุ่มผู้ชุมนุมก็บอกว่าเขานั่นแหละถูกเจ้าหน้าที่ปฏิบัติด้วยความรุนแรงหรือฝ่ายตรงข้ามของพวกเขานะครับคือฝ่ายรัฐบาลก็ต้องการให้เกิดความรุนแรงเพื่อให้พวกเขาสลายเหมือนกัน
ครับ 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 ครับ
ประเด็นนี้ จะทำความเข้าใจกันยังไงครับในเมื่อมีความรุนแรงขึ้นมาต่างฝ่ายต่างก็บอกว่าเป็นอีกฝ่ายหนึ่งทำ
คือของรัฐเนี่ยมันจะมีความชัดเจนอยู่อย่างว่า
ครับ
มันจะต้องถามว่ารัฐเนี่ยจะประสงค์ไม่รุนแรงได้อย่างไร เพราะมันมีบทเรียนในอดีตมาตลอดว่าเมื่อเข้าสู่สถานการณ์รุนแรงเมื่อไหร่เนี่ย
อือฮึ
รัฐก็จะมีปัญหาเลยในเรื่องความชอบธรรมในการแก้ไข
อือฮึ
และขณะเดียวกันเนี่ยจากยุทธวิธีที่ปฏิบัติมาและแนวทางที่ชัดเจนนโยบายที่ชัดเจนเนี่ย รัฐที่ไปเจ้าที่เผชิญหน้าเนี่ยก็ไม่เคยมีอาวุธต่างๆที่จะนำไปสู่ความรุนแรงฉะนั้นตรงเนี้ยมันเป็นทางวิทยาศาสตร์ที่อธิบายได้ว่าเหตุผลได้ว่ารัฐเนี่ยไม่พึงประสงค์แน่
อืม ครับ
นะครับแต่ว่าไอ้การที่เกิดเหตุตรงนั้นเนี่ยแน่นอนมันก็จะต้องมีใครแต่ไม่ใช่รัฐครับผมครับ
ครับในการเจรจาพูดคุยกันในบริบทที่เราคุยกันอยู่เนี่ยนะครับอาจจะหมายถึงการที่มีเจ้าหน้าที่ไปแล้วก็คุยกับผู้ชุมนุมในการเจรจาการเจรจาพูดคุยอีกแบบหนึ่งที่ไม่ใช่แบบนั้นนั่นหมายถึงว่าคุยกันแบบที่ไม่ได้เปิดเผยบ้างอะไรบ้างเนี่ยมีไหมครับ
ครับ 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 แน่นอนครับการปฏิบัติที่ผ่านมาในทุกพื้นที่ทุกเวทีครับ
นะฮะ
มีการพูดคุยนอกรอบสื่อสารกันอยู่ตลอดเวลานะครับเพียงแต่ว่าถ้าพรุ่งนี้จำเป็นจะต้องมีการพูดคุยลักษณะเปิดเผยต่อสาธารณชนก็ต้องกระทำครับเท่านั้นครับแต่การพูดคุยที่ก่อนจะเปิดเผยต่อสาธารณชนเนี่ยมันมีการพูดคุยอยู่ตลอดโดยเจ้าที่ผบ.เหตุการณ์ที่รับผิดชอบในพื้นที่อยู่แล้วครับ
ครับ ครับ ครับพูดคุยกันนอกรอบเนี่ย
ครับ
ผลของมันเป็นยังไงฮะ
ก็ยังไงครับมันก็ผ่อนคลายได้บ้างไม่ได้บ้างกลับมาตั้งหลักใหม่เข้าไปสื่อสารกันใหม่อะไรเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันมีแนวโน้มที่น่าจะดีขึ้นครับผมครับ
ครับ ถ้า ในวันพรุ่งนี้ปฏิบัติการพรุ่งนี้จะจบลงอย่างไรก็ตามเนี่ยจะมีการปฏิบัติการต่อเนื่องไหมครับหมายถึงว่าพรุ่งนี้ยังคุยกันไม่รู้เรื่องยังไม่ยอมถอยออกไปก็จะต้องไปเนื่องจากว่ามีการพูดจาอย่างขึงขังว่ามันจะต้องเสร็จสิ้นก่อนวันที่ 19 ก็ทำให้ผู้คนก็ตีความเอ้าถ้าเจรจากันไม่รู้เรื่องก็จะต้องใช้ความเข้มขึ้นเข้มขึ้นถ้าพอเข้มขึ้นก็ต้องปะทะกันเผชิญหน้ากันแบบนั้น
ครับ อ๋อคงจะ ยืนยันว่าในเรื่องของกรอบเวลาเนี่ยยังมีการผ่อนคลายได้นะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดขอให้บรรลุ วัตถุประสงค์ บรรลุเป้าหมายโดยไม่รุนแรงฉะนั้นบางครั้งอาจจะต้องใช้เวลาบ้างก็ไม่เป็นไรครับ
เลยวันที่19ก็ไม่เป็นไร
ถูกต้องครับ
เพราะฉะนั้นที่
สำคัญที่สุดว่าบรรลุภารกิจอาจจะช้าไปบ้าง
ครับ
นะครับแต่ว่าไม่เกิดความรุนแรงครับ
ไม่เกิดความรุนแรงที่มีการพูดกันว่ามันจะต้องภายในวันที่19มีการดูฤกษ์กันจะต้องเข้าไปให้ได้ก่อนนั้น
ครับ มันเป็นเรื่องของการปฏิบัติการจิตวิทยาครับ
ครับท่านผู้ชมครับนี่คือ สิ่งที่จะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้จากคนที่ดูแลรับผิดชอบนะครับในฐานะของเลขาธิการสรส.จะเกิดอะไรขึ้นจะเริ่มจากการเจรจานะครับนี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นในตอนแรกแล้วก็จะมีการเพิ่มความเข้มข้นขึ้นและถ้าเกิดว่ายังไม่ประสบความสำเร็จก็จะถอยลงมาโดยที่จะไม่ทำให้เกิดความรุนแรงนี่คือข้อสรุปของพลโทภราดรครับวันนี้ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
ช่วงนี้กลับไปที่คุณณัฐฐาครับ
ขอบคุณมากค่ะคุณก่อเขตค่ะ